เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมในเกม pubgmobile วันนี้เราจะมาเล่นกันในโหมด Jujutsu Kaisen ในแผนที่ Livik กันเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เราก็จะเหลือนิ้ว Sukuna ที่ map Livik อย่างเดียวนะครับ เนื่องจากว่าเราเก็บ อีแลนเกลไปแล้วครบ สิบ นิ้วนะครับ ซึ่งนิ้ว Sukuna ทั้งหมดมี ยี่สิบ นิ้วนะครับ ก็จะอยู่ในอีแลนเกลสิบ นิ้ว แล้วก็ Livik สิบ นิ้วนะครับ ก่อนอื่นเราดูคำใบ้ครับ เข้าไปที่ season นะครับ แล้วก็ดูที่ cycle การผจญภัยแล้วก็ความทรงจำนะครับ โอเค เรามาดูนิ้วที่ สิบเอ็ด กัน อยู่ที่ไหนเอ่ย โอเค อยู่ที่ Lumber Yard นะครับ ตรงกลางฟืนไม้ นิ้วที่ สิบสอง โฮฮัท อยู่ในโกดังครับ นิ้วที่ สิบสาม อยู่ที่ Road Farm โอเค น่าจะอยู่ในอาคาร นิ้วที่ สิบสี่ โอเค Power Plant นะครับ น่าจะอยู่ตรงตึกสูงๆ นิ้วที่ สิบห้า Mixtain หลังคาที่สูงที่สุด โอเค คำใบ้นี้มีประโยชน์มาก Boomster โอเค อยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะครับ นิ้วที่ สิบเจ็ด ในโบสถ์ไอเบิร์กนะครับ นิ้วที่ สิบแปด โอเค ท่าเรือ นิ้วที่ สิบเก้า กอนฮัท และนิ้วสุดท้าย Shipyard ครับ น่าจะอยู่ที่ท่าเรือ ท้ายเรือสีแดง โอเค ไปเริ่มกันเลยครับผม ผจญภัยตามหานิ้ว Sukuna ทั้ง สิบ ใน map Livik ครับจะรู้สึกว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ มีคนตามหลังมาไหม เฮ้ย เฮ้ย มีด้วยว่ะ ตายแล้วเว้ย ตายแล้วว่ะ โอ้ย โดดลงก่อนเลยครับ กระทะครับ เอ เค โอเค เราเจอแล้วครับ ชิ้นแรก เปิดครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ในบูมเซอร์ ต่อไปครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้หมวกสามละ ไม่ใช่กระเป๋าสาม นี่เราเจอนิ้วครับ ป้าย เปิดครับ ได้อะไรได้เกาะสองครับผม โอเค จอดก่อน ตายละ มีคนอยู่ โอ้ย เกือบ โอเค อยู่ตรงนี้ป่ะ เจอแล้วครับผม นี่ครับที่มิสเตน อยู่ตรงนี้นะครับ ป้าย นิ้วที่สามครับ ได้แล้วมิสเตน ได้ปืนคาด้วย เดี๋ยว ป้าย เอ้ย อะไรวะเนี่ย เออ ตายครับ เออ ภารกิจไม่สำเร็จ อาจจะใช้เวลาประมาณ สองสาม ตานะ ไม่นานไม่นาน แบบรีวิกมันสั้นครับ โฮฮัทนี่น่าจะอยู่ในโกดัง ดูจากคำใบ้ในภาพนะ ไปครับ วิ่งไปในโกดัง ที่สำคัญพกปืนไปด้วย เจอแล้วครับนิ้ว อยู่ที่โฮฮัทครับ ตรงนี้เอง นี่ครับ เปิดเลยครับ ได้อะไรเอ่ย ได้ปืนนี้ด้วยครับ sniper เอ็ม สองสี่ เจอแล้ว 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 อยู่นี่นี่เองครับ นิ้วที่ห้า อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้เวลาเปิดแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งยิงนะ โอเคเราได้แล้วครับ Power Plant จบแล้ว ก็ต้องเหลืออีกห้านิ้วนะครับ จะกลับไปที่ Lumber Yard ก็น่าจะไม่ทันแล้ว สู้อย่างเดียวครับตอนนี้ หลบใต้รถนี่ก่อน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ขึ้นเนินเหรอ อุ้ยตายเลยครับเฮือหัวแตก อยู่ตรงนี้นี่เอง ได้ที่สามครับ มาถึงแล้วครับ ที่รถฟาร์ม ไปวิ่งไปเก็บของก่อน ดูเหมือนจะมีเสียงเท้าอยู่ใกล้ๆ อันตรายเข้ามาหาแล้ว YouTube อย่าเพิ่งแจ้งเตือนตอนนี้ อุ้ยมาถึงเราก็เจอเลยครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เสียงดังมาก นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงรถฟาร์ม เราเปิดเลยครับผม ได้แล้วครับที่รถฟาร์ม โอ้ ได้ โอเค น่าอยู่ข้างในโบสถ์ ต้องระวัง ต้องระวัง อยู่ในโบสถ์นะครับ ผมจำได้ ไอ้บอก เป็นสถานที่ที่ผมชอบโดดนะ แล้วก็เจอศัตรูเยอะด้วย นี่ครับเราเจอแล้ว มีคนเก็บไปแล้วนั่นเองครับ ถึงแม้จะมีคนเปิดกล่องแล้ว แต่ว่าเรายังยังเก็บนิ้วได้อยู่นะครับ ตุ๊กตาต้องสาบเก็บมา เป็นของจำเป็นนะครับ เรายังไม่เคลี้ยงตอนนี้ ครับ นิ้ว อยู่ที่ อีสพอร์ต นะครับ นี่ครับผม ได้แล้วครับ ต่อไปเรารีบไปที่ ปาตุ๊กตาต้องสาบไปเลย ไป ไว้ก่อน เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยได้ด้วยครับ โอเคเรารอเหลืออยู่อีกสิบวินะสิบวิเราค่อยไป ไปก่อนดีกว่า ไอ้ยะ มาเลยมาเลยมาดวลกัน โอเค นายต้องมาแล้วแหละ ไม่งั้นนายจะเสียเลือด ตายครับ ชนะแล้ว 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 โอเคครับผม ตาสุดท้าย ตาท้ายเราจะลงที่ Lumberyard แล้วก็ Shipyard นะครับ สองที่ก็จะครบแล้ว โอเค ดูที่ความทรงจำไซเคิลนะครับ เหลืออยู่เท่าไหร่เอ่ย โอเคที่ Shipyard นะครับ แล้วก็นิ้วที่สิบเอ็ด Lumberyard โอเคเหลือสองที่ครับ ไป โอเคครับ เราจะลงที่ Lumberyard ก่อน แล้วก็ไป Shipyard นะครับ เพราะ Lumberyard มันไกลกว่า โอเคครับ โดด น่าจะไปได้ไกลสุดแค่ไหน โอ้อีกว่ายน้ำอีกนิดเดียวครับ โอเค เราจะว่ายน้ำไปครับ วิ่งไปเก็บอาวุธกระสุนก่อน เฮ้ย เสียงเท้า สวยแล้วไง จะบอกนะว่าเราเจอ คนที่มาโดดตรงนี้เหมือนกับเรา โอเคครับ ผมไปลงไปที่ Lumberyard ก่อน ว่ายน้ำไป นี่คนมาข้างหลังนี่ตายเลยนะ ตายอย่างเดียวครับ โอเคที่ Lumberyard ตรงนี้นั่นเองนะครับ เอาอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า น่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ครับ ตรงที่มันมีขอนไม้ นี่นั่นเองนะครับ ในที่สุดเราก็เจอแล้วนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเรารีบไปที่ชิปยาร์ดเลย อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ เจอแล้วครับ อยู่ข้างหน้านี่เองนะครับผม นี่นะครับ ตรงชิปยาร์ดครับ เปิดเลย เท่ากับว่าเราได้ครบแล้วนะครับ นิ้ว Sukuna เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดก่อน โอ้ ของครบเลยครับ โอ้ย ระเบิดไฟ โอ้โห ตายครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ